ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอายุแค่10 ขวบแต่ใหญ่คับฟ้ากรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะ <laughs> จะบอกให้
กรมฝนหลวงถือเป็นกรมเล็กๆแต่เรา
ใหญ่ครับฟ้า
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา
จะทำให้คนไทยทั้งชาติอิ่มเอมไปด้วย
ฝนจากฟ้า
ปีนี้เป็นปีที่ครบ10 ขวบหรือ1ทศวรรษของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเป็นกรมเดียวที่นำน้ำจากฟ้าลงมาช่วยประชาชนและเป็นกรมที่ถือกำเนิดมาจากแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรครบ 10 ปีจากก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 ก็มาเปิดโครงการของกรมฝนหลวงนะครับ แล้วก็มาเป็นสักขีพยาน ในการลงนามความร่วมมือด้านวิชาการนะครับ ระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็ในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ในการที่จะใช้งานทางวิชาการนะครับ การวิจัยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาช่วยในการปฏิบัติงานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรในวันนี้ครับ
จะยังไม่หยุดยั้งอยู่แค่นี้แต่จะต้องพัฒนาสร้างคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองต่อไป
เริ่มปีที่ 11 กรมฝนหลวงจะทำตามแนวทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ไว้เพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรทั้งประเทศจากภัยแล้งและภัยพิบัติปีนี้ 3 เดือนแรกมกราคมกุมภามีนาต้องระดมทำฝนหลวง 1 มีนา kick off 15 กุมภา kick off แก้ปัญหาลูกเห็บปีนี้กรมฝนหลวงจะตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วเครื่องบินอุปกรณ์ต่างๆพร้อมเต็มที่ในอนาคตเราก็จะต่อยอดและพัฒนาต่อยอด นะ ให้ฝนหลวงเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็จับต้องได้การเติมน้ำในเขื่อนจับต้องได้
ขอมอบนโยบายในการปฏิบัติงานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรให้ท่านรักษาการอธิบดีนำไปมอบต่อผู้ปฏิบัติงานของกรมฝนหลวงทุกคนครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับที่มอบนโยบายให้กับกรมฝนหลวงในวันนี้และผมจะนำนโยบายไปสู่การขับเคลื่อนให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าครับ
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ว่าโตเร็วโตไวเพราะหัวใจมุ่งมั่นช่วยหาน้ำให้ชาวบ้านขอรับ
ขอให้กรมฝนหลวงจง เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่สักนิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่เราอาศัย ชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลกเกษตรเรา โอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนมองฟ้าอย่างมีความหวังเพราะชาวบ้านฝากฝังเรื่องน้ำไว้กับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะ <laughs> จะบอกให้
ชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลก